สำหรับเพื่อนๆที่อยากจะเติมเกมออนไลน์ ก็ขออนุญาตฝากร้านสปอนเซอร์ของช่องเราด้วยนะครับ ร้าน Cookie Land Shop ให้บริการเติมเกม Cookie Run และเกมมือถืออื่นๆ เติมได้รวดเร็วทันใจ ปลอดภัย และที่สำคัญเลยคือประหยัดกว่าคุณเติมเองแน่นอนนะครับ ผมเองก็เติมกับร้านนี้นะ หากใครสนใจเนี่ยสามารถกดไปได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยนะครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผม Glock Kingdom กันนะ เดี๋ยวคลิปนี้เราก็จะมาแนะนำคุกกี้ที่น่าปั้นในโหมด PVP กัน อัปเดตล่าสุดนะครับ จะเป็น patch ของเจ้าคุกกี้รอยัลมาการีน และก็เจ้าดราก้อนแก้วมังกรนะครับ ไปดูกันดีกว่าว่าตัวไหนน่าปั้นบ้าง ไม่น่าปั้น เหมือนเดิมนะครับ แถวแรกเป็น Ancient Legend อันเนี้ยเราขอพูดทุกตัวเพื่อได้เป็นประโยชน์กับคนที่มีหรือยังไม่มีนะครับ ไป ตัวแรกสุดป้าโฮลี่ โอ้โห โคตรเจ๋งโคตรเทพนะครับ ไม่ต้องพูดเยอะนะ ปัจจุบันมันคือตัวแท้งโนหนึ่ง ไม่มีใครเก่งไปกว่านี้แล้ว เปิดได้ปั้นเลย คิดง่ายๆพอนะครับ ไปได้กับทุกทีม อเนกประสงค์มาก ถัดมาพ่อดาร์กอันนี้เอาตามตรงไม่แนะนำให้ปั้นนะครับ patch นี้ไม่เก่งเลย ข้ามได้ข้าม ต่อมาเป็นเพียว เพียวก็อารมณ์เดียวกับป้าเลย เป็นตัวฮิลนะครับโนหนึ่งคู่กับ BTS แล้วแต่ทีมแล้วแต่ความเหมาะสมที่จะใช้งาน เรียกได้ว่าขาดไม่ได้เช่นเดียวกันนะครับ อย่างตึง และในช่วงนี้จะมี meta ใหม่เป็น meta ดราก้อนแก้วมังกร ซึ่งใช้ทั้งเพียวและก็ BTS ทั้งคู่นะครับ ดังนั้นเปิดไว้ใครมีปั้นด่วน นางฟ้าทะเลสั้นๆเลยนะครับ ไม่ควรปั้นแล้ว patch นี้มันมีตัว damage ที่ดีกว่าเพียบเลย ข้ามได้ข้ามนะครับ ต่อมาราชินีน้ำแข็งนะครับ patch นี้ก็ยังเจอในทีมหลากหลายรูปแบบอยู่ ไม่ว่าจะเป็นทีม2แช่แข็งที่ เอาไว้แก้ทางทีมมังกร หรือไม่ก็จะเป็นทีมที่มีบูพาย แล้วก็มีตัว damage 4ตัวนะครับ ก็ยังเจอเรื่อยๆนะก็ยังถือว่าปั้นได้อยู่นะครับ ถัดมาแบ็คเพิร์ลอันนี้น่าปั้นมาก หลายๆคนก็ใช้นะครับ ไปกับทีมตีไว ถือว่าโคตรโหด เป็นทีมที่ ตึงจริง ปราบได้เกือบจะทุกทีมที่เป็น meta นะครับ แล้วก็ทีมบ้าพลังบางทีมที่เอาไปใส่แทนน้ำหมึกแคนดี้ตอบโจทย์มาก ข้ามไป ต่อมาแสงจันทร์นะครับ โอ้โห นี่คือตัว damage โนหนึ่งใน patch ปัจจุบันโคตรตึงโคตรโหดนะครับไม่มีใครเหนือไปกว่านี้เรียกได้ว่าเป็น patch meta แสงจันทร์ก็ว่าได้นะครับในเกมเนี่ยตอนนี้เนี่ยแหละคือโนหนึ่ง ง่ายๆเลยเปิดได้ปั้นนะครับ ต่อไปซาเบ patch นี้น้องซาเบก็กลับมาพอสมควรจะเจอในทีม2แช่แข็งแล้วก็ทีมอื่นๆบ้างในบางทีมนะครับมีหลายคนใช้อยู่ก็ยังคงโอเคอยู่นะครับการตีบอสกิลก็ได้ด้วยดังนั้นถ้าปั้นไว้ยังไงก็ได้ใช้ถูกไหม ต่อไปที่เหลือหอยนางรมคลอตเต็ดไม่น่าปั้นนะครับข้ามได้ข้าม มานี่สตาร์ดัสนะครับ ถ้า วัดกันที่การเป็นตัว damage เนี่ยแสงจันทร์คือโนหนึ่งสตาร์ดัสคือโนสองนะครับมีความอเนกประสงค์ไปได้กับหลากหลายทีมแล้วก็ใช้งานได้ง่ายใช้งานง่าย ถือว่าเปิดได้คุณป้าเลยแรงสะใจมากนะครับ ถัดมาแคปไซซินนี่ก็เป็นตัวแท้งเบอร์ต้นๆของเกมณเวลานี้เช่นเดียวกันนะครับ ถ้าป้าคือโนหนึ่งเนี่ยแหละโนสอง เป็นไงแมลงมีอมตะแป๊บหนึ่งนะครับแล้วก็ reset cool time ได้ reset skill แป๊บหนึ่งถือว่าโคตรโหดนะครับ ถัดมาน้ำหมึกแคนดี้ ตัวนี้ก็ยังคงเก่งพึ่งพาได้ในทีมบ้าพลังนะครับทีมอาจจะน้อยแต่ดันเป็นทีมที่หวังผลได้สูงมากดังนั้นปั้นไว้ยังไงก็ไม่ผิดหวังตีบอสชะเอมก็ได้ด้วยนะครับเป็นไงคุ้มเปิดได้ปั้น แวมไพร์ซีซั่นนี้แวมไพร์กลับมานะครับจะเจอมากมายในทีม ตีไวแวมไพร์ก็จะมีตัวเนี้ยเป็นตัวปิดท้ายในทีมนั้นนะครับแล้วก็ทีมหนึ่งแท้งในบางทีมก็ยังมีคนใช้อยู่โดยรวมถือว่าดีขึ้นมากแล้วก็อยู่ในทีมที่เก่งเปิดได้ปั้นนะครับ ถัดมาข้าวไม่นาปานมัดแลน ถ้านับตัว damage ที่โคตรโกงนะครับแล้วอยู่ในทีมตีไวเนี่ยมัดแลนคือโนหนึ่งอาจจะไม่อเนกประสงค์ที่แบบไปได้กับทุกทีมแต่ว่าถ้าพูดถึงทีมที่เป็นทีมตีไวเนี่ยยังไงก็ต้องมีมัดแลนว่ะโคตรเจ๋งโคตรเก่งแบกขึ้น top 500แบกขึ้น top 100สบายนะครับถ้าใคร candy สูงเนี่ยอย่างผม candy 30โคตรเห็นผลเห็นศักยภาพที่แท้จริงว่า มันดีจริงอะเรากล้าการันตีนะครับเปิดได้ปั้นสำหรับสายตีไว หมาป่า อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกสำหรับคนที่ยังไม่มีแคปไซซินยังไม่มีตัวแท้งดีๆนะครับหมาป่าโคตรเก่งเป็นน้องๆป้าโฮลี่เช่นเดียวกันมี stun damage แรงสะใจนะครับแถมมี mileage ให้แลกหาง่ายด้วยเปิดได้ปั้น มันม่วง อันนี้ก็เจอมาเรื่อยๆเหมือนกันนะครับแต่ไม่รู้ว่าเขาใช้กันหรือว่าไปใช้สู้กับทีมอะไรแต่ก็เจอบ่อยบนแรงระดับสูงนะครับก็ปั้นได้เหมือนกันซีซั่นนี้ เอสเปรสโซ่ไม่ค่อยลดนมไม่ค่อยแล้วนะครับ กับตันคาเวียอารมณ์เดียวกับเจ้าน้ำหมึกแคนดี้เลยคือตัวนี้ในทีมที่ใช้งานอาจจะอยู่ได้แค่ทีมเดียวก็คือทีมบ้าพลังนะครับแต่ว่าศักยภาพสูงมากแล้วก็สำคัญขาดไม่ได้กับทีมนั้นๆถือว่าตอบโจทย์ต่อการใช้งานนะครับ damage แรงสะใจ และที่สำคัญคือสามารถใช้งานตีบอส ชะเอมได้ด้วยก็เปิดได้ปั้นนะครับ ที่เหลือเหรอที่เหลือ อย่างบาวชูก้าก็มีคนใช้นะแต่ว่า ถ้าทีมตีไวผมมองว่ามีทีมที่ดีกว่าบาวชูก้านะครับก็แล้วแต่คนละกันถ้าใครชอบจะปั้นก็ได้แต่ถ้าใครทรัพยากรน้อยอย่าเพิ่งปั้นเลยไปรอตัวที่มันตึงดีกว่าแถวนี้ข้ามไป อันนี้อ๋ออันนี้มี ไวเบอร์รี่1ตัวนะครับเก่งเจ๋งมากโดยเฉพาะ patch นี้จะเจอในทีมตีไว เอาไว้สู้กับทีมตีไวด้วยกันเองได้หรือจะอยู่ในทีมที่เป็น meta 2แท้งนะครับป้าโฮลี่กับไวแล้วก็มีสตาร์ดัสแสงจันทร์อะไรก็ว่าไปตอบโจทย์ มี sup damage ถือว่าเอาเรื่องนะครับ ถัดมาแถวนี้เหรอ แถวนี้เหมือนจะมีฟีนองเซีย1ตัวที่ยังพอเจออยู่แต่ว่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่แล้วนะปัจจุบันมันมีสตาร์ดัสไงแล้วมันโอ้โหแพ้ทางสตาร์ดัสสูงมากนะครับดังนั้นถ้าใครไม่มีตัวแท้งจริงๆมันพอใช้งานไปก่อนได้แต่ถ้าคุณมีป้าแล้วมีวายมีหมาป่ามีแคปไซซินแล้วตัวนี้ไม่ต้องปั้นก็ได้นะครับ มานี่เลยพาเฟ่ก็เป็นตัวฮิวที่ มีคนใช้พอสมควรนะครับในก่อนหน้านี้ มันจะอารมณ์คล้ายๆกับ BTS แต่ว่ามันจะด้อยกว่า BTS นิดหนึ่งนะครับก็ถ้าใครไม่มีจริงๆปั้นตัวนี้แทนไปก่อนได้ชั่วขณะหนึ่งนะครับอาจจะไม่สุดนะแต่พอใช้ไปก่อนได้ที่เห็นจะกลับมาในแพทนี้ก็จะเป็นสมุนไพรเพราะว่า คนที่ใช้ทีมมังกรอ่ะหลายๆคนจะเจอซอเบเล่นงานใช่ไหมและตัวนี้เหมือนจะเอาไปใส่หลอกในทีมนั้นๆนะครับแล้วก็อาจจะกันทีมบ้าพลังในบางทีมได้ก็ยังถือว่าพอเล่นได้อยู่นะครับ ถัดมามีชาวก็จะเจอในทีมบ้าพลังแน่นอน1ทีมแล้วก็ทีม2แท้งชาวป้าโฮลี่นะครับเอาไว้กันทีมบ้าพลังด้วยกันแล้วก็กันทีมตีไวได้ตอบโจทย์ต่อการใช้งานซีซั่นนี้เก่งขึ้นนะครับ ที่เหลือก็ข้ามไปแถวนี้ มีนี่1ตัวนะ2ตัวสิชูครีมจะเจอในทีมตีไวแล้วก็ทีมบางทีมอย่างเช่นทีมดากอนก็มีนะครับดากอนชูครีมก็ยังเจอเรื่อยๆก็โดยรวมยังถือว่าพอได้นะครับแต่ถ้าคุณมีตัวฮิวที่ดีอยู่แล้วไม่ต้องปั้นก็ได้นะ ถัดมา หมาล่านะครับ อันนี้แปลก คือผมเจอหลายรอบมาก บนแรงระดับสูงนะครับ เขาใช้ในทีมที่เป็นหมาล่าป้าโฮลี่เลย คือเรียกได้ว่าแทนแคปไซซินได้ด้วยก็ตึงนะ หรือบางทีมก็จะเป็นทีม2เผาไหม้แคปไซซินกับเจ้าหมาล่าเรียกได้ว่าเริ่มเทรนจะมาและเทรนเนี้ยไอเทรนเผาไหม้นะครับ ก็รอดูสักหน่อยละกัน แต่แนวโน้มอาจจะมีความน่าปั้นมากขึ้นนะครับ มา แถวนี้ไม่มีตัวไหนน่าปั้นเลย ข้ามได้ข้าม แถวนี้มีลาเต้นะครับ แต่ว่าลาเต้เนี่ยเอาตามตรง เท่าที่เจอมามันก็มีทีมที่ดีกว่า แล้วก็สามารถใช้งานได้ดีกว่าด้วย ดังนั้นผมมองว่ายังไม่ต้องปั้นก็ได้นะครับ ข้ามได้ข้ามเลย แถวนี้นะครับ มีหนึ่งตัวที่น่าสนใจก็คือ ลูกสน แต่แปลก อันนี้มีเรื่องแปลกอย่างหนึ่ง ในเซิร์ฟเพียว เซิร์ฟป้า ผมไม่เจอทีมลูกสนเลย อันนี้เป็นเรื่องที่งง แต่ในเซิร์ฟ Dark นะครับ บนระดับสูง top 100 top 500 เจอบ่อยมากในทีมตีไวลูกสน เหมือนแบบมันเหมาะกับแต่ละเซิร์ฟไม่เหมือนกัน อาจจะเป็นเพราะว่าเซิร์ฟ Dark เนี่ย หลายคนทรัพยากรยังไม่ค่อยแน่น ท็อปปิ้งไม่ค่อยแน่น วิจัยไม่ค่อยสูงเท่าไหร่ ก็เลยทำให้ลูกสนเนี่ยโชว์ศักยภาพได้ดีนะครับ ดังนั้นใครที่อยู่ในเซิร์ฟ Dark ผมมองว่าน่าปั้น แต่ถ้าเป็นเซิร์ฟเพียวเซิร์ฟป้า อันนี้ไม่ควรปั้นนะครับ มา ถัดมามิลกี้ โอ้โห อเนกประสงค์ที่สุดแล้วในปัจจุบันนะครับ เหนือกว่าทุกตัวเลย ใช้ในทีมบ้าพลังได้ทุกรูปแบบนะครับ แล้วก็ทีม ตีบอสมังกร อันเนี้ยได้ใช้แน่นอน ทีมตีบอสชะเอมก็ต้องใช้นะครับ โอ้โห คุ้ม ปั้นไปเถอะอย่าคิดมาก ต่อไปโดนัทอวกาศนะครับ อารมณ์เดียวกับมิลกี้เลย แต่ว่าปัจจุบันเนี่ยมังกรดันมีเจ้ามาการีนมาแทนได้นะครับ ก็เลยทำให้ดู drop ลงไป แต่โดยรวมอารีนาก็ยังต้องใช้เป็นตัวสำคัญในทีมบ้าพลัง ตีบอสชะเอมด้วย ดังนั้นปั้นไว้ไม่มีผิดหวังนะครับบลูพายก็จะเจอในทีม4 damage นะครับ ก็ถือว่าตึงอยู่ เปิดได้ก็ปั้นไปซะ ที่เหลือ จับเป็นลูกพุน ลูกพุนจะเจอในทีม1แท้ง แล้วก็มีแสงจันทร์ มีสตาร์ดัส หรือจะมีลาเต้ก็ได้นะครับ แล้วแต่ทีมว่ะ ก็โดยรวมมันจะเอาไปการทีมตีไวได้ แต่ว่าต้องเป็นแบบตีไวที่แพ้ทางมันด้วย ก็โดยรวมผมมองว่าดีนะครับ ยังไงก็ต้องไปตีมังกรนะ ปั้นได้ มาการีน อันนี้ค่อนข้างชัดเจนว่า skill ใน arena ไม่ดี แต่ว่าในส่วนของการตีบอสนี่คือโคตรเทพ ถ้าเน้น arena อย่าไปปั้น ถ้าเน้นตีบอสปั้นได้มานี่เลย กวียามันนะครับ อันนี้โคตรเจ๋งเลยในทีมตีไวที่มีมัดแลนปกติ meta ปกติทั่วไปนะครับ ก็ถ้าใครปั้นทีมตีไวโคตรสำคัญ แต่ถ้าใครไม่เล่นทีมตีไวไม่ต้องปั้นก็ได้นะครับ BTS คงไม่ต้องพูดเยอะ โคตรเก่งโคตรเจ๋ง คุณมีตัวไหนปั้นมาเลย1ตัว เอาตัวที่ดาวเยอะที่สุดนะครับ โกงมาก ใช้คำนี้เลยว่าโกงมากนะครับ น่าจะหมดแล้ว มีนี่ดากอนแก้วมังกรนะครับ ก็ ถือว่าที่เจอมานะครับ ส่วนตัวผมเจอมาบนแรงระดับสูง ถือว่าเก่ง จัดว่าเก่งเลย แต่จำเป็นต้องมีไหม ถ้าใครที่ไม่มีสามารถแบบมีทีมอื่นที่พอเล่นได้หรือเปล่า มีทีมที่ทดแทนได้เยอะเหมือนกันนะครับ ก็เป็นหนึ่งทางเลือกละกัน ถ้าใครได้ตัวนี้แล้วเป็นแบบผู้เล่นใหม่ หรืออยากจะลองของใหม่ ถือว่าโคตรเก่ง แต่ถ้าใครยังไม่ได้ก็ไม่ต้องไปแบบกระวีกระวนกระวนกระวายไปหามันก็ได้นะครับ มันก็ยังมีทีมที่ปราบมันได้อยู่นะ เดี๋ยวเราก็มาสรุปกันเอาแบบกว้างๆสำหรับคนทั่วๆไปนะครับ ถ้าคุณต้องการตัวแท้งที่ดีที่สุดป้าโฮลี่คือโนหนึ่งอันนี้ย้ำเลยป้าโฮลี่โนหนึ่งและรองจากป้าโฮลี่นะครับ ผมมองว่าเป็นแคปไซซินนะ ใน patch นี้เก่งมาก เอา 2 ตัวนี้เป็นหลักก่อน ถ้าไม่มีแคปไซซิน ไปปั้นหมาป่าแคนดี้ ไม่ก็ปั้นดากอน ไม่ก็ปั้นวายสามตัวนี้พอๆกันนะครับ ตัว damage นะ แสงจันทร์เก่งสุด กล้า confirm แสงจันทร์ลองมาเป็นสตาร์ดัส ประมาณนี้นะครับ ทีมทั่วไปนะ แล้วก็ ตัว heal เพียวคือโนหนึ่งกับ BTS คู่กัน แล้วแต่ทีมที่ใช้ ต่อมาเป็นสำหรับสายตีไว สายตีไวนะครับป้าโฮลี่ก็ยังคงเป็นโนหนึ่งมาร์แลนนี่ก็เป็นโน 1.5 ละกันคู่กัน แล้วก็กวียามันอันนี้ขาดไม่ได้แล้วก็ไวเบอร์รี่นะครับสำหรับตระกูลตีไวนะ โอเคคร่าวๆน่าจะมีประมาณนี้นะครับทุกคน ถ้าตกหล่นหรือว่าผิดพลาดตรงไหนก็ขออภัยด้วย แนะนำนะครับ ลองเลือกให้เหมาะกับคุณ เหมาะกับทีมที่ใช้ ไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ